ฝนตกค่อยแต่ว่าลมแรง ฮังมดแดงขูลง ทั้งไข่ทั้งแม่เป้ง หรือว่าราชินีมด อันนี้มันสิฆ่า มันสิซอยก็บ่ฮู้จัก เห็นแม่เป้ง เห็นบ่ ฆ่าหรือช่วย ก็ไม่ทราบ โอ้ สิมันซอย ซอยอยู่ เป็นฟอดเลย ไต่มา ไต่คน ทางนี้ก็เยอะ ไข่ ไปไข่ สิเป็นหามขึ้น หามขึ้นรัง จะฆ่าหรือจะช่วย อันใดพอฆ่าก็ฆ่า อันใดพอซอยก็ซอย จั่งซั้นบุ <laughs> อันใดซอยบ่ได้ก็ฆ่าให้เลยบุ ฆ่าหรือช่วยเนาะ